เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า วันนี้ก็เป็น case study ของทีมเพชราภิรัชต์นะจ๊ะ ตอนที่หนึ่ง คำถามข้อที่หนึ่ง ในช่วงเจ็ดวันสุดท้าย ก่อนที่คุณพ่อของลูกจะเสียชีวิต ลูกกับน้องชาย ได้ให้คุณพ่อ ถวายปัจจัยทำบุญกฐินธรรมชัย เพื่อสร้างทุกสิ่งสองกอง กับพระอาจารย์ที่โรงพยาบาล โดยก่อนที่พระอาจารย์จะมาถึงประมาณหนึ่งชั่วโมง ลูกก็ได้ให้ คุณพ่อทำสมาธิ เป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน อ๋อถ้าเราทำสมาธิครั้งแรกบนเตียงคนป่วยเลยนะจ๊ะ โอ้ มันหวาดเสียวเลยจ๊ะ มันเสี่ยงเกินไปเนาะ ต้องทำก่อนล่วงหน้านี่ โดยท่านฟังเสียงนำนั่งสมาธิของพระเถระ บนเตียงผู้ป่วย พอผู้ป่วยไปอยู่บนเตียงก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนี่เนาะ ทำก็จะไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใครยังมีเรี่ยวมีแรงอะไรจะต้องรีบชิงช่วงเนาะ ก่อนที่ความแข็งแรงจะถูกช่วงชิงไปนะจ๊ะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ซึ่งคุณพ่อก็สามารถทำสมาธิได้อย่างสงบและสบาย นานกว่า สี่สิบห้า นาที พอท่านทำสมาธิเสร็จ แล้วก็ได้ให้ท่านอธิษฐานจิต แล้วก็ทำบุญกฐินธรรมชัย ซึ่งในขณะที่คุณพ่อถวายปัจจัยทำบุญ ท่านก็ทำด้วยความเต็มใจและก็ตั้งใจมาก คุณพ่อมีความปลื้มปิติใจในบุญที่ท่านทำหรือไม่อย่างไรครับ และในช่วงสามวันสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิต ทำไมตัวท่านถึงมีอาการเพ้อ เหมือนเห็นสิ่งต่างๆที่น่ากลัวครับ โอ้ นี่อันตรายนะหวาดเสียวเนาะ สามวันสุดท้ายก่อนท่านจะเสียชีวิต นี่นะเพ้อเห็นแต่สิ่ง <laughs> น่ากลัว ฟังแล้วหยองไหม อ๋อ หยองเนาะ คุณพ่อโลกละโลกแล้วไปไหน อันนี้ถามนะ คตินิมิตของคุณพ่อเป็นอย่างไร ขณะนี้ท่านไปอยู่ในภพภูมิใด ได้รับบุญที่ครอบครัวลูกและพี่น้องลูกได้ทำให้ท่านตลอดสิบปีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร แต่ท่านฝากข้อความอะไรมาถึงลูกๆหรือไม่อย่างไรครับ โอ้ที่ข้อเดียวหรือกี่ข้อจะเนี่ย อ้าวเนาะ คำตอบ ข้อที่หนึ่ง ในช่วงเจ็ดวันสุดท้าย การที่คุณพ่อของลูกจะเสียชีวิต และช่วงเวลาที่ตัวลูกและน้องชายลูกได้ให้คุณพ่อนั่งสมาธิ ในการเปิดไฟล์เสียงนำนั่งสมาธิของพระเถระให้ตัวท่านฟัง ในตอนนั้นตัวท่านรู้สึกซาบซึ้งใจในความกตัญญูของตัวลูก และน้องชายลูกเป็นอย่างมาก นี่ซึ้งใจมากนะจ๊ะ อีกทั้งตัวท่านยังมีความรู้สึก เป็นสุขใจกับบุญที่ตัวลูก และน้องชายลูกได้ให้ท่านทำอีกด้วย แม้ว่าตัวท่านเองจะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในพระพุทธศาสนามากนักก็ตาม แต่ตัวท่านก็รู้และสัมผัสได้ว่า ตัวลูกและน้องชายลูก ได้ตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่าน นี่เนาะ ความกตัญญู
เป็นเครื่องหมายของคนดี
คนดี
ต้องมีความกตัญญู
ความดี
คนดีทำง่าย คนชั่วทำยาก ความชั่ว คนชั่วทำง่าย คนดีทำยาก
จ้า เมื่อคุณพ่อของลูกมีความรู้สึกเช่นนั้น ตัวท่านยังได้ตั้งใจและก็เต็มใจนั่งสมาธิ เพราะปลื้มกับลูกที่มีความกตัญญู จึงเต็มใจและตั้งใจทำสมาธิ ตามที่ตัวลูกและน้องชายลูก ได้บอกและแนะนำให้ตัวท่านได้ทำซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญสำหรับชีวิตที่ในช่วงสุดท้ายนี่นะจ๊ะ ต้องแนะนำให้ดี ถ้าผู้ให้ผู้รับใจตรงกันก็ ง่ายอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วมาถึงช่วงเวลาที่ตัวลูกได้ให้คุณพ่อของลูกอธิษฐานจิต และถวายปัจจัยทำบุญกฐินธรรมชัย ซึ่งเป็นมหากาลทานและมหาสังฆทาน โดยมีพระอาจารย์ที่ตัวลูกนิมนต์มาเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ในการ รับปัจจัยนี้ ตัวท่านก็ได้ตั้งใจทำด้วยความรู้สึกที่ปลื้มปีติดีใจเป็นอย่างมากว่า ปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ลูกๆได้มอบให้กับท่าน เพื่อที่ตัวท่านจะได้ ทำบุญใหญ่ด้วยมือของท่านเอง เมื่อคุณพ่อของลูกได้มีโอกาสสั่งสมบุญด้วยความปลื้มปีติดีใจเช่นนี้ จึงส่งผลทำให้ภายในใจของท่าน มีความผ่องใส และสว่างไสวเป็นอย่างมาก ดังนั้นผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิอธิษฐานจิต และทำบุญทอดกฐินของท่าน จึงเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายของตัวท่านอย่างเต็มที่ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อของลูก <laughs> มีอาการเพ้อ ตรงนี้น่าศึกษาเนาะ เหมือนได้เห็นสิ่งต่างๆที่น่ากลัว ก่อนที่ <laughs> ตัวท่านจะเสียชีวิตสามวันนั้น โอ้ <laughs> ถ้านักเรียนเจออย่างนี้มั้งยังไง เราควรจะเจอไหม มันไม่ควรนะ <laughs> ฟังแล้วหยอง ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ อ่ะตอนได้ถามวิทยา ทั้งนี้ก็เป็นเพราะทุกขเวทนา อันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ <laughs> ที่ตัวท่านไปอยู่นั้น มันได้ทำให้ธาตุต่างๆ ภายในร่างกายของท่าน เกิดความแปรปรวนจนไม่เป็นปกติ นี่เห็นไหมจ๊ะ หรือพูดง่ายๆว่าธาตุแปรปรวนนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่เกี่ยวกับเมื่อกี้ว่าไงนะ ไม่ได้เกี่ยวกับภาพบาปในอดีต เป็นที่ร่างกาย และเมื่อธาตุต่างๆภายในร่างกายนั้นเกิดความแปรปรวนจนไม่เป็นปกติเช่นนั้น จึงเป็นเหตุทำให้ คุณพ่อลูกเกิดอาการ <laughs> เพ้อเหมือนกับตัวท่านได้เห็นสิ่งต่างๆที่น่ากลัว แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้ใจท่านเศร้าหมองเลย คือกลัวส่วนกลัวแต่ใจไม่หมอง และเมื่อถึงช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตคุณพ่อของลูก ด้วยผลแห่งบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทำ ตามคำแนะนำของตัวลูก ในช่วงเจ็ดวันสุดท้าย ก่อนที่ตัวท่านจะเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบุญกฐินธรรมชัย หรือบุญนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งของพระเถระเป็นต้น ก็ได้ส่งผลทำให้ ใจของท่านมีความสงบและผ่องใสเป็นอย่างมาก ตรงข้ามกับที่เพ้อเพ้อนะจ๊ะ และเมื่อใจของท่านมีความสงบและผ่องใสเช่นนี้ บุญในตัวของท่าน จึงได้ ไปดึงดูดเอาบุญต่างๆ คือจะมีบุญแรกที่ปลื้มนะจ๊ะ ปรากฏขึ้นมาก่อน แล้วก็จะไปดึงดูดเอาบุญต่างๆที่ตัวท่านได้เคยสั่งสมเอาไว้ ซึ่งบางทีก็ลืมไปบ้างอะไรต่างๆกันจะพอทำมาเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลก หรือบุญทุกๆบุญที่ตัวลูก และพี่น้องลูกได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะแทนคุณพ่อของลูกเป็นต้น นี่นะ ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ท่านทำอีกส่วนหนึ่งก็ ลูกโลกของท่านทำ แทนท่าน ให้ได้ช่อง ตามมาส่งผลและมาหล่อเลี้ยงใจของท่านเอาไว้อยู่ตลอดเวลา และเมื่อ บุญที่ตัวท่านได้เคยสั่งสมเอาไว้ ได้มาหล่อเลี้ยงใจของท่านเช่นนั้น จึงส่งผลทำให้ตัวท่าน ได้เห็นคตินิมิตเป็นแสงสว่าง มาปรากฏฉายให้ตัวท่านได้เห็นอย่างชัดเจน นี่ที่เราก็ได้ยินบ่อยๆว่าคตินิมิตสว่าง มันจะเป็นแสงสว่างมาจ้ะให้เห็น ก่อนที่ตัวท่านจะหมดลมหายใจ เป็นความสว่างสุดท้ายของชีวิต และทันทีที่ลมหายใจสุดท้ายท่านได้หมดลม กายละเอียดของท่านก็ได้หลุดออกมาจากกายหยาบ พร้อมกับแวบไปบังเกิดใหม่เป็นเทพบุตรสุดหล่อ ด้วยอาการที่เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทอง ประดับด้วยรัตนชาติของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสองในทันที นี่จ้ะแบบหลับแล้วตื่นนะจ๊ะ อย่างนี้สบายนะไม่ต้องมีคนมารับไม่หวาดเสียวเนอะ เมื่อคุณพ่อของลูกได้ไปบังเกิดใหม่เป็นเทพบุตรสุดหล่อ อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสองแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกที่อัศจรรย์ใจและก็อเลอเต้ กับทิพยสมบัติต่างๆรวมถึงเหล่าบริวารอเมนทิพย์ ที่อยู่รอบๆตัวท่านเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างในทิพยวิมานของท่านแห่งนี้ ล้วนแล้วแต่มีความละเอียดประณีต สวยงามมากกว่าสวงสวรรค์ตามความรู้ความเข้าใจของท่านสวงสวรรค์ในความเข้าใจของท่านอย่างหนึ่ง แต่ที่มาเห็นอีกอย่างนะจ๊ะ ความเข้าใจของท่านในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นี่ คือก่อนตายกับหลังตายแล้วแต่ไปเห็น แตกต่างกันมากเลยนี่นะจ๊ะ สวรรค์จ้า
สวรรค์ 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 สวรรค์ดินแดนเหนือความฝัน สวรรค์ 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 สวรรค์ดินแดนเหนือความฝัน ถิ่นใด ไม่แม้ดินแดนสวรรค์ เทพไทยเทวันช่างดูสดใส รูป ร่างโสภาหน้าตาอ่อนไหว ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวใจมีแต่เบิกบาน ถิ่นใด ไม่แม้ดินแดนสวรรค์ เทพไทยเทวันช่างดูสดใส รูปร่างโสภาหน้าตาอ่อนไหว ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวใจมีแต่เบิกบาน วิมานทองแก้วเพลิดเพลิวพันนารายณ์ หลายชั้นเฉิดฉายใหญ่โต โอฬาร ทิพยสมบัติมากมายมหาศาล บริวารหลายล้านใจจอรอคอยบำเรอ
มีสวนมีสระมีถนนแก้วทอง ราชรถเรืองรองงดงามเลิศเลอ ข้าพ่อเต็มโอดลากรถ ปรนเปรอ หากใครได้เจอทุกคนต้องเพ้อรำพัน
สวรรค์ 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 ดินแดนเหนือความฝัน สวรรค์ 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 ดินแดนเหนือความฝัน
ไม่แม้ดินแดนสวรรค์
แดนสวรรค์
เทพไทยเทวันช่างดูสดใส
สดใส รูปร่างโสภาหน้าตาอ่อนไหว
ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวใจมีแต่เบิกบาน ท้องฟ้าสีทองของอำไพ ช่างงามวิไลในแดนสวรรค์
สวรรค์
เสียงทิพย์บรรเลงบทเพลงเชิดชัน โอ้อัศจรรย์ ผลบุญเป็นอาจินไต
ถ้าใครใจใส ก็ไปสวรรค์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  ถ้าใครใจใส ก็ไปสวรรค์ ถ้าใครใจใส ก็ไปสวรรค์ ถ้าใครใจใส ก็ไปสวรรค์
ในเวลาต่อมา ภายหลังจากที่ท่านเทพบุตรสุดหล่อ หรือคุณพ่อของลูก ได้ตรวจตาดูทิพยสมบัติ และศึกษาสังคมใหม่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้และความเข้าใจอย่างแจ่มชัด ว่าทิพยสมบัติโดยส่วนใหญ่ที่อยู่ในทิพยวิมานของท่านแห่งนี้ ล้วนแล้วแต่เกิดจาก ผลแห่งบุญทุกๆบุญ ที่ท่านได้ทำในพุทธศาสนา โดยตัวลูกได้ชักชวนให้ท่านได้ทำ ซึ่งบุญนี้ถือว่าเป็นบุญหลัก ที่ลูกๆชวนท่านได้ทำในพุทธศาสนาจ้ะ และที่ตัวลูก ได้ทำแทนให้กับท่าน ซึ่งทิพยสมบัติเหล่านี้จะมีความละเอียดประณีต สวยงามและมีขนาดที่ใหญ่โตโอฬารอลังการกว่า ทิพยสมบัติที่เกิดจากบุญสงเคราะห์โลก ที่ตัวท่านชอบทำในสมัยที่ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างมาก เช่นช่วยเหลือคนยากคนจนสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นแบบชาวโลก เพราะแหล่งแห่งเนื้อนาบุญอยู่ในพระพุทธศาสนา นี่นี่เนื้อนะ ถ้าน้ำนั้นอยู่ข้างนอกอ่านักเรียนตามทันไหมจ๊ะ อ่าเนื้อนานั้น อยู่ใน พระพุทธศาสนาจ้ะ ถ้าไม่อยู่ในพุทธศาสนาก็ไม่เรียกว่าเนื้อนา อ่าน้ำน้ำนะทำเยอะแต่ก็ระดับน้ำเยอะ เฟสสองนี่ก็ถือว่าสุดยอดใกล้ก็ถือเป็นไฮโซนะแต่ก็ยังไม่ถึงที่สุด ถ้าเฟสหนึ่งก็ไฮโซ เมื่อท่านเทพบุตรสุดหล่อ หรือคุณพ่อลูกมีความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง โดยทิพยจักษุของตัวท่านเองเช่นนั้น เวลาเกิดใหม่เป็นเทพบุตรจะเข้าใจเองเลยนะจ๊ะ แจ่มแจ้งเอง แล้วก็มีชื่อ เกิดขึ้นทันทีเลยโอ้นี่เนาะ เราไม่ต้องไปให้หมอดูไปตั้งชื่อให้นะอักษรนี้ชงอันนี้ปีนี้ชงอันนั้นเนาะชงไปชงมาเนี่ยเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยเออ รู้ได้ไงตอนหัวหน้าบริวารมาเรียกเออขอยืนยันนะไม่มีมีที่นี่ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นแหละ นี่เนาะ
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.
อืม เมื่อท่านเทพบุตรสุดหล่อมีความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง โดยทิพยจักษุของตัวท่านเองเช่นนั้น คือมองเห็นทิพยจักษุแล้วก็ เห็นถึงไหนก็เข้าใจเลยนะจ๊ะ จึงทำให้ตัวท่านเกิดความรู้สึกเสียดายขึ้นมาในใจว่า รู้อย่างนี้ในสมัยที่ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่ ตัวท่านน่าจะสั่งสมในบุญญาเขต คือเขตแห่งบุญของพระพุทธศาสนา ให้เต็มที่มากกว่านี้นี่เนาะ ในขณะที่ท่านเทพบุตรสุดหล่อหรือคุณพ่อของลูกกำลังเกิดความรู้สึกเสียดายอยู่ <laughs> บุญที่ตัวลูกได้ทำแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้กับท่าน ก็ได้ ไปจรดเชื่อมอยู่ที่ศูนย์กลางกายของท่าน เห็นไหมจ๊ะว่าเราทำบุญไว้ไม่ได้ศูนย์เปล่าเลยเป็นแต่เพียงเรายังมองไม่เห็นนั่นเองแต่เราสามารถมองเห็นได้ ด้วยตัวของเราเองเนี่ยจ้ะ แต่ว่าเราต้องเข้าถึงพระในตัว แต่เรารับรู้ได้จากความปลื้มของเรา นี่เนาะแต่ถ้าเห็นจะยิ่งปลื้มกว่านี้ ก็ได้ไหลมาจรดเชื่อมอยู่ที่ศูนย์กลางกายของท่านพร้อมกับปรากฏฉายให้ตัวท่านได้เห็นคือมันจะเป็นภาพขึ้นมาให้เห็นเลย ตรงนี้นักเรียนก็ต้องสังเกตดีๆจ้ะ เมื่อนึกถึงบุญและภาพของการกระทำบุญของเรานะมันฉายให้เห็นอย่างเงี้ย เราควรจะเนียบเฉียบเป๊ะไหม อ่านี่นะจ๊ะ ตั้งแต่ต้องทำใจให้ใสๆนี่เนาะทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอาภรณ์อะไรทุกอย่างสารพัดในการปีการโปรยอะไรให้ดีนะ เพราะจะต้องไปฉายให้เห็น เพราะฉะนั้นการบวชอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็เช่นเดียวกันตั้งเนียบเทียบเป๊ะนี่จ้ะ นี่สำคัญนะ ทันทีท่านเทพบุตรสุดหล่อและคุณพ่อของลูกได้เห็นภาพของบุญที่ตัวลูกได้ตั้งใจทำ แล้วทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้กับตัวท่านเช่นนั้น ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกที่ซึ้งใจและปลื้มปิติในความกตัญญูกตเวที ที่ตัวลูกและลูกๆท่านได้ตั้งใจทำให้กับท่านเป็นอย่างมาก โอ้ดีจังเนาะ ในเวลาต่อมา ในขณะที่ท่านเทพบุตรสุดหล่อหรือคุณพ่อของลูกกำลังชื่นชมและตรวจตาดูทิพยสมบัติ ด้วยใจที่ผ่องใสสว่างไสว และเบิกบานใจอยู่นั้นนี่ก็เป็นปกติของเทพบุตร เทพธิดาที่เกิดใหม่จะชื่นชมจะปลื้ม ในทิพยสมบัติที่ตัวได้เห็น กับกำลังศึกษาเรียนรู้สังคมใหม่ แต่ขณะที่ใจกำลังผ่องใสและเบิกบานอยู่นั้น พระธรรมกายก็ได้เมตตาไปโปรดท่านเทพบุตรสุดหล่อหรือคุณพ่อของลูก ถึงที่วิมานของท่าน เพื่อให้ท่านได้ฝากสารแห่งความรักและความคิดถึง มาถึงตัวลูกและทุกๆคนในครอบครัว ทันทีท่านเทพบุตรสุดหล่อหรือคุณพ่อของลูก ได้เห็นพระธรรมกายท่านเมตตามาโปรดตัวท่านเช่นนั้น ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกปลื้มปีติใจและก็อัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก เห็นจ้ะ การได้เห็นพระธรรมกายนี่ ท่านจะปลื้มมากปีติใจมาก แล้วตัวท่านก็ไม่รอช้าได้ก้มลงกราบพระธรรมกายด้วยความเคารพนอบน้อมในทันที จากนั้นท่านเทพบุตรสุดหล่อก็ได้ฝากสารความรัก และความคิดถึงมาถึงตัวลูกและลูกๆท่านทุกคนในทำนองที่ว่า ตัวท่านรู้สึกปลื้มใจ ในความกตัญญูของตัวลูกและลูกๆของท่าน ที่ได้ดูแลตัวท่านเป็นอย่างดีมาโดยตลอด และที่สำคัญในช่วงสุดท้ายของชีวิต ตัวลูกก็ยังได้ชักชวนให้ท่านได้สั่งสมบุญและนั่งสมาธิ ด้วยผลแห่งบุญนี้เอง จึงทำให้ตัวท่านได้มาบังเกิดใหม่อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แห่งนี้ อีกทั้งผลแห่งบุญดังกล่าวยังส่งผลทำให้ ตัวท่านมีทิพยสมบัติที่สุดแสนอลังการสวยงาม และมีความสุขอมฤตทิพย์เป็นอย่างมากอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้นผลแห่งบุญดังกล่าวยังทำให้ตัวท่าน เห็นถึงความแตกต่างระหว่างผลแห่งบุญ จากการทำบุญแบบสงเคราะห์โลก และผลแห่งบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา ว่ามีความแตกต่างกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เราก็จะได้ความรู้ว่าการไม่ได้อยู่ในบุญญาเขตของพระพุทธศาสนาเนี่ย อันตรายอย่างยิ่งทีเดียว ตั้งแต่ไม่มีโอกาสได้ทำบุญได้เต็มที่ อย่างมากก็แค่สงเคราะห์โลก เพราะว่าในเทวนิยมก็เรียนกันมาอย่างนั้น มีความรู้แค่นั้นใช่ไหมจ๊ะ และสำคัญตอนตายแล้วนี่สิจ๊ะ ผู้มีชีวิตอยู่นี่นะ ไม่อาจทำบุญและอุทิศไปให้ได้ เพราะเทวนิยมสอนให้ ว่าตายแล้วก็ไปอยู่กับ นี่พระผู้ที่ตัวเคารพนับถืออันสูงสุดที่จะบันดาลทุกสิ่งให้ ก็เลยอดได้บุญอุทิศ นี่อันตรายไหม เออนี่จ้ะคือตัวเองไหนจะหมดสิทธิ์ทำบุญด้วยตัวเองแล้วยังอด อดได้บุญในสิ่งที่ควรจะได้เห็นไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นในใครเป็นชาวพุทธดีใจไว้เถิด นี่ไง ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs>
รู้ว่าทำบุญในบุญเขตครับ
ผลบุญทางพุทธศาสนาความแตกต่างกันอย่างมากมายเลยทีเดียวเห็นไหมเราเริ่มรู้สึกสงสารคนที่อยู่นอกบุญญาเขต สงสารไหม นี่นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ไง จึงจำเป็นจะต้องขยายไปทั่วโลกนี่แหละ แต่ตอนนี้ตัวท่านเข้าใจและซาบซึ้งแล้วว่าทำไม ตัวลูกถึงได้ ทุ่มเททำบุญในพระพุทธศาสนา แต่กว่าจะเข้าใจก็ปูน ตายแล้วนี่นะ ตัวท่านรู้สึกเสียดายนี่ไงที่ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวท่านไม่ได้รู้ถึงสิ่งนี้เลย เพราะถ้าท่านรู้อย่างนี้ ตัวท่าน <laughs> ก็จะตั้งใจทำบุญในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลังเช่นกัน ถ้ารู้นะก็จะทำ เนี่ยเสียดายชาวพุทธหลายท่านทีเดียวเนี่ยนะ มีบุญที่ได้มาเกิดเป็นชาวพุทธ แต่ไม่มีวาสนาได้ได้ศึกษาเรียนรู้เนาะไม่ให้โอกาสตัวเองมาศึกษาเรียนรู้ ก็แปลว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนา เป็นชาวพุทธก็เป็นไปอย่างนั้นนะ ไม่แตกต่างหรือแทบจะไม่แตกต่างจากเทวนิยมเลย นี่อันตรายจ้า นี่เนาะ ตัวท่านอยากให้ตัวลูกและน้องชายลูก พอท่านเห็นผลแห่งบุญแล้วเนี่ย ท่านก็อยากให้ตัวลูกและน้องชายของลูกหรือลูกๆของท่าน ได้คอยทำหน้าที่เป็นยอดกัลยาณมิตรชักชวนลูกๆทุกคนของท่านให้เข้าใจถึงสิ่งนี้ และให้ได้มาทำบุญในพระพุทธศาสนากันให้มากๆ เพราะผลแห่งบุญที่ทำในพระพุทธศาสนานั้น ให้ผลที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเหนียวนี่นะจ๊ะทำไว้ก่อนเถิด นี่นะจ๊ะในพุทธศาสนานี่นะสำคัญนะ สำคัญถ้าตายแล้วไม่มีก็เจ้ากันไปแต่ถ้ามีนี่ อ่าสุดยอดเลยนี่เนาะ เพราะผลในบุญที่ทำในพระพุทธศาสนานั้นให้ผลที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก ท่าน รักลูกลูกของท่านทุกคน และตัวท่านเองก็อยากให้ลูกๆของท่านได้มีความสุขสบาย และได้มาอยู่ร่วมกันกับท่านณสวรรค์แห่งนี้ นี่คือความเข้าใจของท่านณตอนนี้นะจ๊ะ ดังนั้นขอให้ลูกๆทุกคน <laughs> ตั้งใจ <laughs> ทำบุญในพุทธศาสนาต่อไปเต็มที่ และทุกครั้งที่ลูกๆทุกคนได้สั่งสมบุญแล้ว ก็ขอให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้ให้กับท่านอีกบ่อยๆรู้แล้วนี่เห็นไหมจ๊ะบุญมีจริงสวรรค์มีจริงเห็นไหมจ๊ะ ก็อยากได้บุญเยอะแล้วแต่ตัวเองหมดโอกาส ที่จะทำด้วยตัวเอง เพราะนั้นจะได้รับบุญในเพียงบุญอุทิศส่วนกุศล จึงฝากความนี้มาถึงลูกๆนั่น ทุกคนว่าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านอีกบ่อยๆ คือต้องทำทีๆไม่ใช่ทำ อันนี้สำคัญนะต้องจำนะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะจ๊ะ ว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาชีวิตนี่ซึ่งมันเกี่ยวกับตัวเรา และผู้ที่เป็นที่เคารพรักของเราเนี่ย ควรจะได้ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก อย่างเยาว์วัย เด็กจะเรียนรู้ได้จากใคร ครูคนแรกคือ ครูคนที่สอง
ที่โรงเรียน
ครูคนที่สาม โอ้นักเรียนเก่งเนาะ ส่วนว่าคำถามข้อต่อไปมีรายละเอียดเป็นเช่นไรแล้วก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ